เอาค้างโยสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะมันจะแฟมิลี่ล็อกเกอร์นะวันนี้ผมไม่ได้กันล็อกเกอร์นะวันนี้ผมจะมาเล่นตัวจิ้งจอกเก้าหางเฮ้ยไม่ใช่แล้ว นี่มันแฟงอินเฟนอิน ตัวเฮียอะไรไม่รู้ครับ เป็นจิ้งจอกนะครับโอเคนั้นเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปก็ ค้างๆครับ ก่อนที่จะดูคลิปก็กดไลค์ด้วยนะครับไปเริ่มกันเลย โอเคเริ่มแล้วนะครับผมจะใช้ ประมาณนี้ ตีไก่นะครับ ดูท่าเดินดิ มันเหมือนเกมบั๊กนะครับ <laughs> เอาแล้วอยู่ดีไม่ก็เดิน อย่างนี้นะแล้วตอนแรกทำไมมันเดินอย่างนั้น เดี๋ยวเช็ดหน้าจอก่อนหน้าจอมัน โอเคไป เริ่มเลย จะไปเล่นมัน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  ต้องเล่นมันต้องเล่นมันอย่าให้มันเล่นเรา โหตีแรงมากนะครับ ใช้ skill ดิ skill ทำไม skill อ๋อแบ็คแมน โอ้ยโอ้โหกูรู้แล้ว ปิ้วดิ เอองี้นะกิ้ง fucking โอ้แบ็คแมนลัดกู สาด จำไว้แบ็คแมนบอกจะเอ้ยกูบอกตัวเอง แบ็คแมนไปบอก ดูว่าตีไก่ ค่อนข้างดี เฮ้ยกันมัน โอ้โหมึงกล้าแทงด้วยเหรอ มึงเห็นไหมเนี่ยว่ากูเป็นตัวจิ้งจอกนะเว้ย จิ้งจอกอะต้องนั่งเน้นคำว่าจอกไว้ อยู่กรอบเพื่อนดีกว่า อยู่กรอบเพื่อนดีกว่า อะไร อะไรแล้ว โอ้โหโอ้โหตีไม่เข้าเลยนะ ตีผมไม่ค่อยเข้าโอ้โหฟักว่า กิ้งกิ้งกิ้ง นี่ท่าสวยท่าสวย ท่านี้มันเป็นท่าอะไร เออจิ้งจอกนี่ดูดูดู ท่าโคตรเท่อะ ไปไปอย่าช้าสิ เดินละ เมื่อยเมื่อยเมื่อยมากเลย กูจะกิ้ง กิ้งโชว์นี่โชว์แลน แลนกูโชว์แล้ว เออโดนใครเล่นวะนะกูเล่นเหรอ เขาเล่นมันเหรอ เข้ามาในป้อมดิสัตว์ นี่นี่มันต้องล่ออย่างนี้ เฮ้ย เข้ามาในป้อมดิสัตว์ โอ้โหมันมา กิ้งดิกิ้งกิ้งกิ้ง เฮ้อกิ้งหนี หนีครับหนีหนีก่อนหนีก่อน ไม่ไหวไม่ไหว แบ็คแมน แบ็คแมนคิว6ตาย0นะครับโอ้โห ถ้ามึงจะเล่นกันอย่างนี้นะ กูยอมแพ้เลยไอ้เหี้ย ยอมแพ้ไอ้เหี้ย คิว6ตาย0และเพิ่งตายเมื่อกี้ด้วย เพิ่งตายเมื่อกี้กิ้งกิ้งกิ้งไม่กิ้งดีกว่าไม่กิ้ง เรากิ้งเฉพาะการหนีนะครับ ได้อันติแล้วนะครับ แรงขึ้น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 แรงคือ นี่แล้ว โอ้โหป้อมตีไม่เข้าเลยนะครับ โหดปะล่ะ ป้อมมึงแตกแล้ว นี่ กำลังโจมตีสคาดาเอ้ยสคูดาว สคาดา สคาดาคืออะไรอ่ะ อีรอมัน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปดิเด็กน้อย ช่วยกูตีป้อมดิ โอ้โห นี่ปุ้มใส่ป้ามสับป้าซิกิ้งปุงเก่งกางกิ้งกูไก่ปะตะ ขวย แบ็คแมนแม่งได้แน่เลยดูดิ ฟวยฟวย โอ้ยไม่น่าซื้อนาคอสเลย ซื้อตัวนี้ก็ดีแล้วตีโคตรแรง เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อตัวนี้แหละครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว ให้ฟรีนะครับแล้วลองใช้ จนกว่ามันจะหมดนะครับ ก็น่าจะอีกนาน เพราะตอนนี้โอ้โห กิ้งไปหา นี่ไง สะพายไหม สะพายมาแต่ฟักเกอร์เลยอะ นี่เอาอันติไปเด็ก นี่ดิ โอ้โห ลองตีน กิ้ง <laughs> เป็นไง นี่แหละใช้จังหวะเต็บดี วิ่งโคตรช้าเลยนะ วิว นี่ เหมือนหมาเพิ่งโดนรับเลี้ยงนะครับ เยส เราจะอัพ skill วิ่งไอ้กิ้งนะครับกิ้ง รองเท้าบวกนี่แรงขึ้นดู เหยียบทีมไมเกรน มาแล้วไม่ต้องกลัว เขาเลือดลดหวบเลยนี่หว่า ฟิว กิ้งแล้วกิ้งแล้วปวดปากไปปิ้งกือ ปิ้งนี่มาดิ มึงแดกไป แดกไปไปแล้ว หิวก่อน <laughs> โคตรเกลียน นี่ดูรองเท้าซะก่อน วิ่งซะเป็นรอยเลย สักพักหนึ่งโดนเซิร์ฟเขาด่านะครับ วิ่งเป็นรอย น้ำตีเอาไปครับ นี่วิ่งเป็นรอยวิ่งเป็นรอย ป้าไปดิ มันก็ยังวิ่งเร็วนะ มึงลาดเหรอไอสัตว์เฮ้ยมันสายลาดหรือไงวะเนี่ย ไอ้ห่ำ โอ้โหแบ็คแมน ดีใส่ป้อมไปที แล้ววิ่งออก อ๋อ เคาน์เตอร์เพน อีนี่ เคาน์เตอร์เพน โอ้โห กิ้งหนี เป็น skill ที่ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นการกิ้ง อยากซื้อพวกนี้แล้วอ่ะ อ๋อผมมีโดดเลือดอยู่ก็โอเค เดี๋ยวเร็วๆดิ ไป นี่ลูกน้องเดี๋ยวโชว์ลูกน้องครับโชว์ลูกน้อง แมว นี่โชว์ลูกน้อง เป็นรอยเลยเฮีย โอเคครับโอ้โห อ๋อเคาน์เตอร์เพนอ๋อไม่ใช่อ๋อเพื่อน ไอ้สัส โอ้ฟักอ๋อไม่ใช่ นี่ไปแล้ว ขอบคุณนะให้ตีป้อม เดี๋ยวกูกิ้งไปหานะ ป้าบไปแล้วป้าบซาบป้าบสปีกูปางสปีกิ้งกุ้งไก่ ไก่กุ้งกิ้ง เอื้อ คิวไป5นะตัวนะไปตัดคลิป เกิดโอเค ดูดิป้อมเรากับป้อมเขานะครับแตกต่างกันมากเขาได้ตีป้อมเราไป2ป้อมแตกป้อมหนึ่งนะครับ ป้อมหนึ่งไม่แตก พุ่งไปแล้ว โดนปั่นโดน โอ้ยเจ็บอะไรวะเนี่ย โอ้โหย เอ้ย ชิดเป็ด นี่ โอ้ กิจข้อความเสียหายโอเค พลังโจมตีโอเค ดูมันเขี่ยเท้าอ่ะมันเหมือนมันเขี่ยเท้า แต่มันจริงมันเดินนะ สงสัยหนักอุปกรณ์หนักอุปกรณ์นะ อ๋อเขาตะเพน นี่ตีข้างโหดปะล่ะ ไปแล้ว อ๋อแอปเปิลเพนเหรอสัตว์แอปเปิลเพน ไป ลูกน้องไม่มาสักทีจนยอมแม่งมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ยอมดิตัวเหี้ยอะไรก็ไม่ ตามชื่อมึงไม่ได้วะเฮ้ย นี่อย่าป้อนระยะไว้ให้กูได้ซิปซิคาอะไรวะเนี่ย อะไร อะไรอู้จะกิ้งเข้าไปในป้อมโดน นี่แบ็คแมน แม่ลาดกูดีแบ็คแมนลาดกูดีเย็ดแค่ ตัดเค เกิดดี โอเคเกิดแล้วครับ ลากเลื้อยลากเลื้อย ไม่ต้องกลัวกลับมากลับมา เอ้ยโคตรโหด ตัดมาอีกทีชนะแล้วนะครับ แบ็คแมนต้องยอมเขาแบ็คแมนนะ คิวโคตรเยอะนะครับ ผมจะให้ดูนะว่าแบ็คแมนคิวไปกี่ตัว10แบ็คแมนคิวไป22ตัวส่วนลาด9นะครับตาย3นะครับ โหดมากนะครับ โอเคนะวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยสวัสดีครับ